ค่ะโอ้จีโด้เขิงกันเลยนี่ม่ะเอาเอาใส่อฮ่าชองย่างเนาะพอดีมีทางแม่สร้างให้แม่ตุ้ยพี่น้อง้อยเนาะอลังงูโด้นึงแต่แมนช่วยจัดให้เกือบชงโล้คนนี้นี่นี่มังคุดเนาะให้แม่ตุ้ยเด้อแต่จะไปชงแล้วว่มันหลายเตียงิี่ไทยพี่น้องเบิ่งอยู่เนาะตอนช่วงเล็กๆกันอดคตือนทัาน อืมตื <ules> ่น <motiv> ท <ators> <m> ันได้บ <t une ai> ่นาะเนาะตื่นแลยเงาเลยไลยตื่นลงพาเข่ารอบเด็กตอนตีหนึ่งตีสองแล้วก็อ่าสามสี่โมงนี่ก็อยากมานอนพักผ่อนชั่วโมงนึงก็ได้แต่ประมาณหกโมงเฮาจะลงไซบาสบบดนี่เนาะไซบาสแต่ขนามีโรยมีแห้งลายกับเป็เบกกระสอบกระตุ่มขนมน้ำยาพอน้ำยาพอเพิ่นกะอะไเพิ่มเบคไงอ่าเกศราไหนดีเพิ่นเบคก็ได้พูดว่าสิริวัฒน์ ที่เพิ่นสิเบกอะเถ่าประเด้มีแต่อาซาได้ไปเป็นอาซาเด้องานมาเบิรตะบอเนาะอืมเนาะแต่เก่าได้แต่ทีมงานได้พี่น่อยพากันซอยกันหามซอยให้พอเพิ่นเบกเด้อพอได้เพิ่นเบงให้ตุ้มขนม เนาะเปิดคลิปมามื่อนี้แดกช่องหูช่องตาตะก้าบมักไม้บมักตอกแล้วท่านนี้บาทนี่เอามาลูกเอาข้าวบ่เอาข้าวเอาข้าวหมักไม้กับท่านได้ขายมีแขกมาแล้วบาทนี่ขายบมักไม้ซอยบ่เนาะเอาพี่น้องเอ้ยเพิ่นอายบ่เฮ้ยเปิดหน้ามึงดทุกคน ใายคักพ no ่อเจ้าบบ้านท่านไหนไอคักอายแน่ตู้เอ้ยพวกแน่ล um> ูกหลานยังจักอายอยู <h <h ่มันขึ้นไปตู้ว่ะเมื่อยังก่อนลูกหล่ะหมูหมอบจะมาจะใครมากระป๋าเออเพิ่นไปวัดตัวอือโอ้เพิ่นมาเตรียมมืออื่นเน่เนาะโดยขอบใจขอบใจ โอ้ยเพื่อนมาถ่ายอยู่หันแล้วพี่น้องเอ้ยเพื่อนอายโอ้ยเลยสองคนได้หนีล่เอ้านี่พุ่นกับมี่นี่โอ้ยเห็นจับกล้องมาเลยนี่ไปผูกพี่น้องเลยเล่โอ้ยเนาะลงหลาเพื่อนอายพี่น้องเลยติเพื่อนหน่อยเนาะเอาพี่น้องเลยใายสบายดีตอนเศร้าๆเนาะหมักไม่เดือดซัมมี่เดวพี่น้องเลย พอดีว่ามือนี่เป็นมือขายแด่มือนี่เนาะามืออื่นเริ่มแล้วพี่น้องเลยคือสิขายนะท่านแด่เบืออ่นี่เนาะ mm. มือนี่ก็กะเกียมให้มันเบิดได้นี่พ่อจา่าเลย mm. ยังตะก้าหมากหมากอเปิลสองตะก้ามาดงเลยเนาะมาง,งุนสามมาง,งุนร่วมกันนาสองตะก้านี่หละมยมางคุดกับประมาณเดือนสามสี่โลเนาะนแต่ตัวนี้ดี ม right, right. um, ุ้ยไฟก้าเอาพี่น้องไซิมจนเบิดจนเบสตะก้าเอาไว้ใส่บาทใส่กลัวใส่บาทเข่าเดลยเข้าเลยเพราะว่าเจ้าเอาหมั่นไม้แพงมาวะเนาะก็เลยเป็นอย่างยากเนี่ยเพิ่นขายเมนเชอร์ร้อยโลนึงร้อยสิบเมนเชอร์มาขายร้อยเศร้าเพิ่งขายร้อยสิบขึ้เก่าก็ม่้ยไฟเอาพี่น้องเลยเพราะว่าเพิ่นอยากแพงเนาะ ตื่นเศร้ามามีน้องหน่อยเพ่นมาขอเข่าพี่น้องเลยถ่ายคลิปก็อายตามซื้อเสียงเนี้ยงน้ำก็ได้ก็อายแล้วก็จักมากันสี่หาคนมาจงใสมาถา่ากระตุ่มขนมมืออื่นพัและเนาะม,ม,ม,มีบ้านจัดสันบ่อยหัลมเก่า ซื้อบ้านจัดสรรบ่ซื้อบ้านบ่เนื้อว่าบ้านแบบเพิ่นสร้างใหม่แต่จัดสรรบ่ซื้อบ้านเนื้อว่ามาหันอ่ะคืออยู่คักแท้สิแล้วว่าบ้านจัดสรรไมาได้พี่พี่อยู่นี่พี่น้องเอ้ยเดทก้าแต่เศร้าเจ็ดโมงเศร้าตอนนี้เนาะมาไปมาเมาเมาค่ะไปตลาดนัดวัดยากาศการผลัดมาพี่เอาได้ไปเนาะจักผู้จ่ายเงินบ่จ่ายเงินมาสั่น จะซาคือบริจาคนี่ยันบูชายเงินกันยุคพี่น้องไงหมวดทันเนีมีหมางวนเบิดแล้วมาอย่างเบิดว่านี่หมักกับท่านบอกเบิดโลหะสิบพันโดซีสิบพันหมากันแอปเปิลนะเดี๋ยวก็เด้อขนมขนางเด้อบ้าขายเป็นพ่อค้าก่อนออกไปเฮ็ดเปียกมื่อนี้พี่น้องออกไปอยู่บ่มื่อนี้ ตองก่นบ่โมได้วเวามาจัดจงไ่ตรงเลยแค่ขีนึงแ่ีนึงอีกห่อขนมมุกได้ไหห่อนนำปเตอร์ว่าเตอร์ได้ห่อขนมมุกได้ไหมนี่ vào đó mưa xuống luôn Anh... Cái nông tay thương thế nào oh, sẵn nè cưng Không cưng ở bên nhà đọc Nhà tôi yên phía <laughs> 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 đấy đi Thang แม่ใจบุญเพิ่นสร้างมาให้แม่ต oh ุ้ยเนาะอไม่ตุ Why ้ยเฮานี่แหละพี่น้องแม่ย่านี่แหละแม่ประจันเพิ่นชวนต้องไปกินข้าวอยู่หน้าอยู่ได้เหมือนนี่แต่ยังติดขายของแม่ยังเวิ้นนิดน่อยนึงพี่น้องเลยจังได้บาทนี่เวิ้นใช่ประจันไปขายอยู่ตลาดนัดกันว่าคนญาติกันยังเอาโบท่านมาสั่งเดี๋ยว่าเพิ่นเลิกแล้วอุตรนัดตอนนี้พี่น้องผู้ดีข้างไว้เล็กน้อยเนี่ยไว้กินเนี่ยยังไม่ได้กินเลยกับยาเฮายังไม่ได้ไว้ เก็บใบใส่บ่าห้องเองพร้อมได้นี่ uh huh. เก็บใบห้เป็นผ้าโอ้ชีโด้เขงิงกันเลยนี่จ้ะเอาเอาใส่ฮะชองย,ยาเนาะพอดีมีทางแม่สร้างห้แม่ตุ้ยพี่น้องเลยเนาะอ่างวนโด้นึงแต่แม่ช่วยจัดให้เก็บชงโด้คนนีน,นี่นี่มังคุดเนาะให้แม่ตุ้ยเด้ออจะไปชงเนาะบ่เอห้หายอินมากกนะ็ได้เนาะพอเรายังมีอ่างวน,นแล้วเลย ènem thì bạn hông, yeah, con phần nhân xíu bộ phim bộ vất, đôi, à, thời gian, thời gian, thời อาซีมันต่างม่าันี่ยราคา่นต่างกัมีเต่มังงุนอยู่ดะอาามันบอกเอาอ้หรต่มันรู้รหัดที่ิบอเออราคาแต่มันรู้รซูหนึงว่าพิมพาชีบอค่ากันบอสีบอยังงี้แต่มันงี้ยลบเข้าไปดูหนึ่งแพ้ีลบเข้าไปอ้ยโลคีเอาคอแจมัง พ่อวะพ่อเงินนะพ่อเุี่ได้ิเล้วเร็ว่เนาเอามาปนง้วะเออปนงนงเอามาดนี้อะไรนนี้เอออยู่มามดอนีหมาน่สะไปแล้วเอาเาเอาเช็ดไปทำใจผู้มานแล้วเอไปอ่ะเทอุ่ให้รยาสระบ่อยากเก็บหมักเข็นอีกนเ้อ่หนวนาะไหนบอ๊ะเวเน ก็บัดตื่มโทรศัพท์ทำไมบัดตื่มโทรศัพท์อีกได้ทำไมเนาะไอเตอเน้องเจ้านี่มาดินน้ำน้องกับสาวที่เตอพอดีเลยแม่ตู้ว่าว่าหายเตอเลือกเอาหมักไม้เพิ่มเราหายแม่ตุ้ยแล้วก็หายเตอแต่ใบเตอเราได้แล้วเมื่อวานนี่เนาะไม่เตอสิยหายแล้วเอาเงินไปซื้อนั้น เราซื้อได้ได้เช้าหนึง่งเช้านีน่มีแต่ให้เราไปซื้อน้ำหวานมาเช้าเจ้าอย่างนี้นเดี๋ยวคอยไปซื้อให้น,น้ำหว,วานนัดชองใช่ปะเข่าบอบางเนาะบางไม่ค่อ,อยเก็บไว้ได้เมื่อกี้นี้คิดว่าะนซื้อเอาบอน้ำมันตู้อีกเห็ดอยู่ปลาเตอร์ก็เห็ดเดี๋ยวไปเห็ดลงไปเห็ดน้ำปลาเตอร์ ค่ะเบิ่งพี่น้องเลยมือ,อมือแรงเลยเนาะตอนเด็กพูดแหละพ่อกันซีนกระซื้อแล้วอ, <c oughs> อืงปิ้งซีนปิ้งไข่ได้พี่น้องเลยยามนี่แล้วก็มกหมัมกไม่หมักเต่อขนมนมเนยกะซิม,มีหลายแน่ยนียคู่พึ่นกะซิกินบะคบกระตกที่เฮาเอาลงดอกเนาะพาเข่าทีห้าอ้วน่งกะซิจับท้งเดือยตัวกระทำถตาตอนบ่จันทร์มีบวชที่ แต่นี <petites fight Dir> ่เพิ่นย่างไปบ่ไวแล้วบ่มีหม่องย่างไปเพิ่นบ่ครบแล้วสิจให้ตัวน้อยย่างิมันครบาเข้า่ลงไปแล้วก็บ่ครบก็บ่ได้โดยําําก็ได้อืมมันหลายสิวยพี่น้องเบิ่งอยู่เนาะตอนช่วงลึกๆคําตื่นทันอือตื่นทันแล้บ่เนาะตื่นแล้วยาลตื่น ลงพักเข่ารอบเด็กตอนตีหนึ่งตีสองแล้วก็อสามสี่โมงนี่ก็อยากมานอนพักผ่อนชั่วโมงนึงก็ได้แต่ประมาณมกหกโมงเฮ้าจะลงใส่บาสบตดนเนาะใส่บาส์ติแต่คันว่ามีรอยมีแห้งหลายก็ไปิ้ลเบกกระสอบกระตุ้มขนมน้ำยาพอยาพอเพ,พิ่นก็อะไรเพิ่มเบงอะไรเกสราแต่ดีเพิ่นเบกก็ได้กระพิ่มด้วยสิริวัฒน์ที่เพิ่นสิเบกะถั่วกระแด มีแต่อาสาได้ไปเป็นอาสาเด้องานมาเบิดบ่เนาะอืมเนาะแต่เก่าได้แต่ทีมงานได้พี่น้องเอ้อพากันซอยกันตามซอยให้พ่อเพิ่นแบกเด้อพอได้เพิ่นแบ่งให้ต้มขนมโอ้ยเนาะกินของบาอยู่ดแฮงพี่น้องเอ้คนเฒ่าคนโอบ้านเฮาว่าเนาะต้มขนมใส่บาแล้วคบาเออแนวดีๆงามทั้งนั้นด้เฮาเอาลง หมากใหม่จะคำโมงงามกับบทไทเลือกอันงามติกดีเอาแนวงามสิบบาทเราใหม่เราโตก็เลือกนองงามติสิ่งใครก็เอาเนี้เแซ่บไว้สันซะ่างามจังเลยบุญได้กุศลที่นะลองเบิ้งฉัเนาะทางเสือัวทำเบิ้งน้ำกันคือมือเดียวกันเนาะกับพี่น้องฝั่งไทยมือเดียวกันมือเดียวกันพันจันทร์ พี่น้องเลยเนาะนี่ก็วันที่หนึ่งพี่น้องเลยตักบาร้อมกันเด้อเนาะหวยออกไหมหวยออกบ้างไหนี่เอาเลยเด็กเด็ดบอกพี่น้องเลยบอกเลยเด้อเนาะพอได้ยันเมื่อดเมื่อกันแน่บอกหวยแต่เก่าได้เจ้าหนักแปดเล็พอถือกันหวยมาแต่ไทยช่วงนั้นหลังจากนั้นก็มิกซ์จีรีเลยพี่น้องเลยไม่คอยซื้อเลยเด็กบอกกันเด้อเนาะ ซื้อดําดอกแมงเชื้อบรเคยซื้อเลยซื้อกับด้านี้แหละเอาวม่ได้สร้างเขากระยุกเนาะสบอสิมีวันอาทิตย์สร้างยุกพี่น้องเลยพิมามืออื่นคนเดะยังอีกหน่อยนึงพี่น้องป่าดูเงยมาเด้อมาเด้อคนอยู่บ้านเฮาก็ได้บางคนเพิ่นบ่จักว่าเฮาขายพี่น้องเลยเพิ่นก็ได้บ่มาเพื่อจะซื้อช่วงคำแม่ซื้อเมื่อเลยไม่เดียวมาแล้วก็เฮาใส่ตู้ไว้เ่าเนาะเอาใส่พี่น้องเลย บางคนกะโทรมาสั่งมือเ้านี่ก็มาปุ๊กเอาตัวซ้อผู้พี่น้องเลยพี่พี่น้องเพิ่นสั่งไว้ให้อยู่ฝั่งไทยเพิ่นอนเนาะให้เมย์ให้พ่อมาเอาชืดชืดชักให้เราถือดูบ่มืาสร้านี่มาสั่งของแล้วนะผัดเปลี่ยนกันรับออเดอร์พี่น้องเอ้ยเนาะมีทางโคนต้องเซื่อแน่มีทางเมย์ต้องเซื่อแน่เปลี่ยนกัน โลนึ่งบอกคนว่าโลอขอไม่ตุ้ยได้น้ำเจ้าน่อองดูเลยนะออันอันนี้โลหนึงเป็ดได้บอกแถมห้น้องคนนี้เทมักหนึ่งชองมากก็ได้เฮ็ดบุญดีใช่เลยฮะอ้มาหลับสี่มุแรงคนว่าสี่สินกับสองขีดแปดพันแปดพัน สองขีดเออผูกทร้างนั่นฮิตกาแฟแม่เฮ้ยดกมาทานีาน้นี่ใช้กาแฟนะใช้กาแฟเลยเอาเอาเอาอากเด็เดเด็กเดเด็่เดกเอากเด็กเด็กเกด็กเด็กเด็เดีกเ้ําเด็กเน็กเด็กเด็กเ่็กเนเด็กเด็ด็อนน็ดเคค่เเด็กกกเงใก้ได้ไก่อนสบายดีสบายดีไดดดดดดนเเดิเกก เดี๋ยวกาแฟชงกันเลยชงกาแฟให้แม่เอาพี่น้องเลยได้เรื่องอยู่เด้๋ยวสานะนี่ว่าจะนี่ออเดอร์ทางไหนตอนนี้จะเอาไปทำบุญทำเคสที่จะไปหาเมื่อนี่ไปบอสไปยุบไปทางได้เมื่อนี้ เอาบังม้มาสอกไปเจ็ดจ้าให้เพื่อนเฮ็ดบุญก่อนเออครับไปว่าเฮ็ดบุญเองน้ำแล้วก็ให้เพื่อนเฮ็ดให้น้ำสิบอ๋อหนึ่งเข้ากับไก่หม้อบบางม้งบางม่ายให้เพื่อนกันแหละพอเพิ่โรคไหมน้ำปลาน้ำวัดดิเลื่องด้วแม่น้ำห้อนนะได้ขับใจได้ลูกเด้อ่งกาแฟให้ชงกาแฟพี่น้องทางไกลให้บอจันทร์ท่าบุญให้บอจันท์ให้พี่น้องทาง อนอกบ้านทำบุญให้คือกันออ๋ต่กอกันเนาะบุญเวียนเนาะครัับอนนี้กวัวเขาไปหาเพิน่นอนซื้อๆใหนะพีนกก่น้องเขาแบมันในเนื่องในโอกาสบุญสินเน,ะนาะเลยในเนื่องในบุญในสินเขาแบเอาผู้ใหม่นี่แลหละเลยมันพอได้เพิ่นมีแนวลงบัดลงวาเนาะอะไรดีดเนาะเทปเดอร์เอาใจพงองัน,น,นะไร เนี่ยเราโลเดียวสี่ประมาณสามเมตแล้วมันนี่แก่ไม่ต้องเอาฟองไปไทยล้ว่ต้องเอาฟองกส่ยาดูละโอ้เหตุปิบนะจ๊ะนาะใครได้ปีพูดกันโชคดีโดยเอาซะพี่น้องเห้ผ้ากันจัดออเดอร์ให้พี่น้องพนกอนวายยังเดือดอะไรเลยนี่ยังเด็กหน่อยเนาะเป็นพ่อค้ามากไหมน้ำเป็นยูทูบน้ำพี่น้องเลยหลายคนอยู่คนว่าโอ้ยประจัน อ่าเปลี่ยนนะเป็นพอค่าขายขอไม้เฉพาะเดียวหนึ่งหมดเลยตามแต่อันนั้นพี่น้องเลยตามแต่ระดูตามแต่จังหวะเนาะเทศกาลบุญกินยังเอบแกผัดเปลี่ยนตัวงานจังหวะไปหาหน่อไม้ก็ได้หน่อไม้มาขายดิแล้วไปพ่อหน่อไม้เาก็เอาหน่อไม้นะก็เก็บได้เก็บหน่อยเลยพี่น้องเลยอ่าพอวินเงี้ยหน่อยบุกค่อยวัฒนาที่เป็นว่าเนเก็บ อ่าเฮามีเฮือนมีซานได้ไปจีกับเก็บเล็กเก็บหน่อยเลยอืมอืมเนาะโลกลัวโลเลยได้จองยังลงโลวะยังโลอืมยังโลไปให้เพื่อนเฮ็ดบุญให้ได้มวยเฮ็ดบุญให้เราให้เพื่อนเฮ็ดบุญให้เพื่อนนั่นแหละอืมอืมพ่อบ่มังคุดพ่อบอตีไปอก็ัวนหนึ่งกวละเซนเนาะโอเคขอบคุณค่ะมาเสิร์ฟใดิแม่อ่ามาแม่ มาเสิร์ฟให้แม่เขอบใจไม่รัาเด,ด,ด,อด,ด้อันขอบใจไ,ไดู้กดินเนอะดีทำไม่น่าได้มเสิร์ฟให้แม่เลยไหมไปงามขอบคุณค่ะ,ะงามชุดเลยอขอบใจไดู้กเด้อชงกาแฟให้แม่เอ๋แช่แท้นี่นอนแม่นอนบารับได้วานน,นี่โอยเนาะนอนาลาบตัอสิขายไม่บวบนี่แหละตาคา มาจันเมาเด้อม <source. S 2> ือนพี่น้องเจ่าเงินน้องเจอเเด้อยังอยู่ดุช่องเดียวพ่อเมือ่ตาข้าเดี๋ยวแล้วกมาเดี๋ยวอมืกินข่าวกันาเตรอพ่นแตเห็ดขนมนมเนยอยู่พุ่นจังหน่อยเดี๋ยวคายพ่นไม่กันเด้อไม่กอนยังไย เอาเถพี่น้องไอเดียให้ว่าอาจารย์พจนจัดออเดอร์ไปให้พี่ให้น้องทางที่เพื่อนไปถ่ายคลิปุ่นไหนเนาะไปสบาะทำบุญน้ำกันเอาได้บุญลายเด้อพี่น้องเลยบุญสบาะประดับดินปีหนึ่งมีเท่ยงหนึ่งเนาะด้วยได้น้ำกันเด้อปลาดุงเด้อ ก็เฮาคือกันโอ้ยปีนึงมีเทื่อนึงเนาะบุญเข้าปรับดินเนาะอ่ากายสิออกพรรษานี่เด้พี่น้องเอ้ยชานี่ก็โอ้บุญส่งเือด้นี่เนาะอือแม่นอ่ามาเด้อมาินพี่น้อง้มาย่างเือได้ใอยอยู่คอเนาะออยาไปยามาก็เซาว่าาได้พี่น้องเออยามนั้นอาจสิหนาวอยู่ไดเออบ่หนาวเด้ปีกายนี่บ่หนาวปีกายฝนตกือว่ากินยาไปล้างก่อนเนาะลูกเนาะ ไปจะมาสบายดีปรนุ่งกันออกมาพี่กันอันนี้ครืองซมาเซรินลาแล้วเลยเนี่มูมีไผ่กล้าพิซจอบไผ่โยไมีแต่ชิมเบิดล่ะเบิดพัวนึงเนาะนี่มาเลยสะอในแกปิดเอาพูวหมากผัวใดเนาะเออสื่อมาลองเบิ้งอันนี้ก็มางนเขียวเหนียวซับเด้อพี่น้องเอ้ยเอ้ยเนาะโลนึงมันถึกลอยเศร้านะพี่น้องเอ้ยจองแล้วผัวนึงเนาะเอาไว้ลงภาคเข่าปอพี่ พี่พรเพิ่นเนาะไปพรเพิ่นเอ่อไว้พาเข้ามื้อแรกเอาบัดพัวเลยพี่น้องเลยเนาะยิ่ญ่ยงามๆทานสิงงามๆก็ได้แนวงามๆเด้อเนาะน่าได้อคือานีเนาะหน้าก็ได้เออขอให้ซิวหนกันบ่ได้อหยังพี่น้องเลยหน้าตานี่พอแล้วซ่ํานียนครีมาพอ่าีซิวอืนี่นนะพี่น้องมีหลายคนอยู่บอกว่า่จต้องใส่หมวก่่ เอาหมวกใส่หมดคือเกา่าดีตรงไหนขน,หนขี้ไหลเนาะเฮนเดีไยขี้ไหลคือเกา่าต้องใส่ตลอดวะ <c oughs> เออแล้วบายสาราพี่ด้านนอกแล้วสบายดีบัตรสกูร์สุกคนเด้อสบายดีโดยยงังงขอบุญขอบใจ,จได้เลยโยขอบคุณขอบคุณได,ดยเลยบัตรสกูร์สุกคนเนาะ